ผู้ชายจนๆคนหนึ่ง ไม่คิดเลยว่าความรักจะเปลี่ยนชีวิตเขาได้ มีหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในประเทศไทย ที่เต็มไปด้วยความยากจน มีครอบครัวหนึ่ง ยากจนมาก บ้านเก่าอาหารไม่พอ ลูกชายคนโตของบ้าน ต้องแบกรับทุกอย่างไว้บนบ่า เพื่อพ่อแม่และน้องๆ เขาตัดสินใจ ออกจากหมู่บ้าน ไปทำงานในเมืองใหญ่กรุงเทพ ที่นั่น เขาได้งานเป็นคนขับรถ ให้กับครอบครัวเศรษฐีมาก ทุกวันเขาขับรถหรู แต่ชีวิตของเขายังว่างเปล่า วันหนึ่ง เขามีหน้าที่ไปส่ง ลูกสาวเจ้าของบ้านไปมหาวิทยาลัย เธออายุเพียง ยี่สิบ ปี สวยอ่อนโยนและจริงใจ จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี ความรักก็ค่อยๆเกิดขึ้นหัวใจสีแดง เขารู้ดีว่า เขาจน แต่เธอรวย เขาพยายามถอยห่าง แต่เธอกลับพูดว่า ชี้มือไปทางขวา ฉันไม่ได้รักเงินของคุณ ฉันรักหัวใจของคุณ ทั้งสองตัดสินใจ แต่งงานกัน แม้จะมีคนคัดค้าน ผู้คนดู หัวเราะเยาะ แต่โชคชะตากำลังรอเวลา หลังแต่งงาน เขายังทำงานหนัก ไม่เคยยอมแพ้ พ่อของเธอ เห็นความตั้งใจ จึงสอนธุรกิจให้เขา จากคนขับรถ กลายเป็นนักธุรกิจ ที่ประสบความสำเร็จ วันนี้ พ่อแม่ของเขา ไม่ต้องจนอีกต่อไป น้องๆได้เรียนหนังสือดีๆ และเขา จากชายยากจน กลายเป็นคนที่มีชีวิตหรูหราส่องแสงแวววาวชี้มือไปทางขวา เมื่อความรักเป็นของจริง โชคชะตาก็เปลี่ยนตาม